คริปโต BBK นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มกระเป๋า Wallet ของ Bitget นะครับในแอปเดียวเลยนะครับในแอปของ Bitget เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมีกระเป๋ากี่กระเป๋าก็ได้นะครับแล้วแต่ละกระเป๋าเลยนะครับมันจะแยกวลี 12 คำของใครของมันนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีกระเป๋าแล้ว1ใบนะครับอันดับแรกนะครับเรามาที่ Wallet ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาที่คำว่า Wallet ของฉันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ชื่อมันเป็น Wallet ของฉันเนี่ยครับเรามาที่จัดการครับ แล้วก็มาที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มากดตรงคำว่า wallet ของฉันตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วเลือก custom name นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมจะตั้งว่ากระเป๋าที่1แล้วกันนะครับ เราจะได้จำง่ายๆนะครับกดยืนยันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กระเป๋าที่1นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เมนู wallet นะครับให้เปลี่ยนตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เป็น BNB Chain นะครับ ก็มาที่กระเป๋าที่1แล้วก็เลือกเพิ่ม wallet ครับสร้าง wallet Seed Phrase wallet นะครับกดสร้าง เราตั้งรหัสผ่านครับตั้งเหมือนกันเลยก็ได้ครับ ยังไม่ใช้ครับนี่มาดูที่ wallet ครับ แล้วเรามากดที่ wallet ของฉันนะครับ เรามาจัดการก่อนนะครับเปลี่ยนชื่อก่อนตรงนี้นะครับแก้ ชื่อนะครับ custom name นะครับเป็นกระเป๋า2นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กระเป๋าที่2นะครับแต่ว่ากระเป๋าที่2เนี่ยนะครับคือเรายังไม่ได้จด seed phrase นะครับหรือว่าวลี12คำให้เพื่อนมาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่จุดเมนูสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วเลือกสำรองครับ สำรอง seed phrase นะครับ กดสำรองนะครับ รหัสผ่านนะครับ เพื่อนก็จดเลยครับจดวลี12คำนะครับเพราะกระเป๋าที่1เขาก็จะมีวลี12คำส่วนตัวนะครับกระเป๋าที่2ก็จะมีวลี12คำส่วนตัวเหมือนกันนะครับจดวลี12คำนะครับแล้วก็สำรอง seed phrase แล้วก็ใส่ข้อความที่เขาสุ่มมาให้นะครับเหมือนที่ผมสอนในวิดีโอสมัครเปิดกระเป๋า wallet ของ Bitget นั่นแหละครับเหมือนวิดีโอแรกเลย ต่อไปนะครับเราจะมาสร้างกระเป๋าที่3นะครับเพื่อนๆก็มาที่ wallet เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่กระเป๋า กดเพิ่ม wallet ครับ แล้วก็สร้าง wallet ครับ Seed Phrase Wallet ครับกดสร้างตั้งรหัสนะครับตั้งเหมือนกันเลยครับ ทั้ง3กระเป๋านี่คือใช้รหัสเดียวกันเลยก็ได้นะครับง่ายดี ก็มาที่ wallet ครับ ก็เหมือนเดิมครับมาที่ wallet ของฉัน จัดการครับ เลือกรูปดินสอ แล้วก็มาที่ชื่อครับ custom name แล้วก็พิมพ์เลยครับกระเป๋าที่3กดยืนยันครับ ต่อไปนะครับเราก็มาหน้าแรกครับแล้วเราก็มาที่เมนูสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็สำรองข้อมูลเหมือนเดิมครับ จด seed phrase ของกระเป๋าที่3แยกไปต่างหากเลยนะครับของใครของมัน ก็จดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับนี่มันเป็นบัญชีตัวอย่างนะครับ แต่ของเพื่อนๆเนี่ยอย่าให้ใครเห็น seed phrase ของเรานะครับ 12 คำเนี่ยนะครับสำคัญมากๆ มาที่ wallet นะครับ การที่เราจะสลับกระเป๋าไปกระเป๋ามามันก็ง่ายๆเลยครับ มาที่กระเป๋านะครับ เราจะใช้กระเป๋าไหนนะครับ แล้วก็ไปกดเป็นกระเป๋านั้นนะครับ อย่างเช่นอ่ะผมจะใช้กระเป๋าที่1เนี่ยผมก็ไปกดกระเป๋าที่1เขาก็ไม่จำกัดนะครับ เพื่อนๆจะเพิ่ม 10 กระเป๋าก็ได้นะครับ เพิ่มได้เรื่อยๆครับ โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ